ตัวไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra เรียกได้ว่าเป็นมือถือแห่งยุค เอ ไอ เลยค่ะ และที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ ก็ต้องมาเปรียบเทียบค่ะกับเจ้าตัว iPhone สิบห้า Pro Max นะคะ ที่น้องเขาเนี่ยเปิดตัวมาเมื่อปีที่แล้วนะคะ จริงๆภายนอกมีความหรูสวยใกล้เคียงกันเลยนะคะ ทุกคน รอบนี้นะคะ ทาง Samsung เขาก็ทำเป็นไทเทเนียมออกมาค่ะทุกคน โอ้โห เรียกได้ว่าไทเทเนียมมาแรงจริงๆ ในเรื่องของกล้องและวิดีโอนะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ ทุกคน ถ้าได้เครื่องจริงมาเมื่อไหร่นะคะ จะถ่ายเทียบให้ชัดเจนมากกว่านี้อีก จะเห็นได้ว่าทางฝั่งของ iPhone สิบห้า Pro Max นะคะ จะมีความติดเหลืองกว่านะคะทุกคน ส่วนหน้าจอและตัวเครื่องนะคะ ทางฝั่ง iPhone สิบห้า Pro Max จะอยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้ว ส่วน เอส ยี่สิบสี่ Ultra อยู่ที่ หกจุดแปด นิ้วนะคะ ใหญ่กว่ากันนิดเดียวเอง รอบนี้นะคะ ทาง Samsung เนี่ยเขาไม่ได้มาฟาดเรื่องซูมไกลซูมถึงพระจันทร์แล้วนะ แต่มาฟาดด้วย เอ ไอ แปลภาษาค่ะทุกคน แปลภาษาแบบเรียลไทม์ไปเลย ปังมากนะ ไม่เคยมีใครทำ มาพร้อมกับสีไทเทเนียมที่มีให้เลือกมากมายเลยค่ะ จริงๆมีสีม่วงด้วยนะ และก็มี สาม สีพิเศษค่ะ ที่ สาม สีนี้สั่งได้เฉพาะในออนไลน์เท่านั้นนะคะ และ Salmon Phone ก็มีโปรโมชั่นเปิดตัวค่ะสำหรับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Series นะคะ ไม่ว่าจะรุ่นไหนใน เอส ยี่สิบสี่ นะคะ รับส่วนลดไปเลย หนึ่งพัน บาท โปรดีๆแบบนี้พลาดไม่ได้แล้วนะ บ๊ายบาย